กิเลสสังโยชน์หมายถึงกิเลสที่ผูกพันใจไว้อย่างแน่นหนา มี10ประการคือ 1. สักกายทิฏฐิ ความเห็นว่ากายนี้เป็นตน 2. วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และในทางปฏิบัติว่าจะนำพาให้พ้นทุกข์ได้จริงหรือไม่ 3. สีลัพพตปรามาสการยึดถือพิธีกรรมภายนอกว่าเป็นทางบริสุทธิ์ เช่นล้างบาปด้วยน้ำ หรือบนบานไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นต้น กิเลส3ข้อนี้ เกี่ยวข้องกับการเข้าถึงธรรมชั้นของโสดาบัน วิธีปฏิบัติในการละสักกายทิฏฐิ ต้องละผ่านเวทนาบีบคั้นอย่างรุนแรง ซึ่งมีอยู่2ลักษณะด้วยกัน ลักษณะที่1นั่งจนเวทนาบีบคั้นดับตัวลงเอง เกิดญาณเห็นหัวใจขึ้นอย่างน่าทึ่ง ลักษณะที่2เวทนาบีบคั้นนั้นไม่ดับแต่ถึงกับทำให้กายนั้น สะดุ้งขึ้นเองสุดตัวด้วยความที่ทนไม่ไหว เมื่อละสักกายทิฏฐิโดยผ่านเวทนา ลักษณะหนึ่งลักษณะใดได้แล้ว ส่งผลให้ร่างกายนั้นเบาขึ้นอย่างอัศจรรย์ จนเกิดเป็นความซาบซึ้งตรึงใจ ต่อผลของการเข้าถึงธรรมชั้นต้น และเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจเลยว่า หนทางที่ปฏิบัติมานี้ คือทางแห่งการพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ทำให้วิจิกิจฉาและสีลัพพตปรามาสถูกละขาดลงพร้อมกัน โดยที่ไม่ต้องไปตามละทีละตัวสองตัว ละสักกายทิฏฐิเพียงตัวเดียวเท่ากับละทั้งสามตัว ส่วนประเภทที่ไม่ต้องผ่านเวทนาขั้นบีบคั้น คือประเภทผู้มีความว่างของอรูปฌานเป็นฐาน คือต้องบรรลุถึงความว่างก่อน แล้วนำความว่างนั้นมาเป็นฐานปฏิบัติ ประเภทนี้การปฏิบัติจะดำเนินไปได้อย่างราบรื่น ไม่หนักเหมือนสองประเภทแรก กิเลสตัวที่สี่คือกามราคะ ความเพลินพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส 5 ปฏิฆะความขัดเคืองใจ กิเลสข้อ 4 กับข้อ 5 นี้ เกี่ยวข้องกับการเข้าถึงธรรมชั้นของสกิทาคามีและอนาคามี ซึ่งเป็นชั้นของอนุสัยกิเลส วิธีปฏิบัติ ต้องลดละความเพลินพอใจในกามคุณ5ลงอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะงดเว้นการสนองตอบอารมณ์ทางเพศในทุกรูปแบบ ทั้งนี้เพื่อให้จิตมีธรรมเอกผุดขึ้น จักได้ทำลายอนุสัยอันเป็นเหตุเกิดของความเพลิน กิเลสตัวที่ 6 คือรูปราคะ ความยินดีในรูปหรือภาพจำจากอดีต 7. อรูปราคะ ความยินดีในความไม่มีรูป คือภาวะความว่างของสมาธิ 8. มานะ ความถือตัวว่าเราดีกว่าเขาหรือต่ำกว่าเขา 9. อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่าน ซึ่งไม่ใช่ฟุ้งซ่านแบบชาวบ้านทั่วไป แต่เป็นการฟุ้งอย่างละเอียดของชั้นอนาคามี 10. อวิชชา ความไม่รู้จริงในอริยสัจสี่ กิเลสข้อ 6 ถึงข้อ 10 นี้ เกี่ยวข้องกับการเข้าถึงธรรมชั้นของอรหัตผล ซึ่งเป็นชั้นของอาสวะกิเลส วิธีปฏิบัติ นอกจากจะเห็นนามขันธ์ คือสัญญา ความจำ สังขาร ความคิด วิญญาณการรู้แจ้งของขันธ์ห้าเกิดดับแล้ว ยังต้องเห็นสังขารตัวปรุงแต่งภพของอวิชชา ที่อยู่ก้นลึกของจิตอีกชั้นหนึ่ง ว่านามขันธ์และสังขารตัวปรุงแต่งภพมีขั้นตอนการทำงานเชื่อมโยงกันอย่างไร เมื่อเห็นชัดแจ้งว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงปัจจัยการ ที่ต่างก็อาศัยกันและกันเกิดขึ้นดับลงเท่านั้น ไม่ได้มีตัวตนอย่างที่เคยเข้าใจมาตั้งแต่ต้น เมื่อเห็นซ้ำๆอยู่อย่างนี้บ่อยขึ้น จิตจึงเกิดการปลงใจปล่อยวางลงเอง จนเกิดเป็นมหาสติมหาปัญญาขึ้นตัดกิเลสชั้นสุดท้าย จิตจึงหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสด้วยความไม่ถือมั่น เรียกว่าเป็นการบรรลุธรรมชั้นสูงสุด การปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ของผู้หลุดพ้นในทุกๆประเภท ต่างล้วนต้องผ่านขั้นตอนการลดละกิเลส ไปตามลำดับชั้นของโสดาบัน สกิทาคามี อนาคามีและอรหันต์เหมือนกันทุกประเภท โดยมีมรรคสี่ผลสี่เป็นตัวตัดสินเสมอ